เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าเราสามารถดูรหัสผ่าน Wi-Fi ตรงนี้ที่คอมพิวเตอร์ของเราเคย Connect ไว้ได้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวิธีการดูนะครับ ให้เราเข้าไปที่ปุ่ม Start เนาะ จากนั้นกดไปที่ Control Panel นะครับ เข้าไปที่ Control Panel เลย จากนั้นตรงนี้นะครับให้กดไปที่ Network and Internet นะครับ ถ้าเพื่อนๆเป็นหน้าต่างแบบนี้เนาะ ก็ให้กดไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Category นะครับแล้วเข้าไปที่ Network เลย จากนั้นจิ้มไปที่ Network and Sharing Center นะครับ ครับผมมันจะมีตัว Wi-Fi ตัวนี้นะครับที่แสดงผลขึ้นมานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับที่เราเชื่อมต่ออยู่เนาะ ตัวนี้เลย ให้กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นกด Wireless Property นะครับ แล้วกดไปที่ Security ตรงนี้นะครับ ครับผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นรหัสผ่านของ Wi-Fi ที่เรา Connect อยู่นะครับ วิธีการดูรหัสผ่าน Wi-Fi นะครับ ให้เรากดไปที่ Show ตรงนี้นะครับ มันก็จะแสดงผล Wi-Fi ที่เรา Connect อยู่ให้เราแบบนี้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้รหัสผ่าน Wi-Fi ที่เรา Connect อยู่นะครับ ก็อย่าลืมนำวิธีนี้ไปปรับใช้กันได้นะครับ ตัวนี้สามารถดูได้หมดเลยนะครับ ถ้าคอมพิวเตอร์ของเราเคย Connect หรือว่าสามารถ Connect Wi-Fi เหล่านี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ และคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ